โดยขอบุญขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีที่มีเมตตาที่มอบเงินมาให้ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ร่ำขอให้รวยนะ
เป็นจังไดน้องล่ะให้เฮ็ดหยังอะนะ
แค่นแล้วว่าว่าบ่เป็น
อืมอย่าให้กว่าเนาะ
เป็นอะไรซ้อนเลย
เออเอาเงินมาให้บ่ได้มีให้ชูกันพัง ฮ่าก็เข้าใจเข้าใจเออ พี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาก็ปุ้ยเนาะคำมืดตื่นตาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เอาพบพ่อกันอยู่ห่มมะขามเนาะพี่น้องเนาะ หน้าบ้านหน้าเฮือนของเอ้ยจะเพิ่นพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดมานะบ่แต่ดำให้ดำหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ทางเพิ่นเองไปดำให้ดำหน้ารับจ้างพี่น้องเอ้ยเอาก่อนอื่นเบิดทางบ่เวียดเองก็ต้องขอกราบทักทายสบายดีกับพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาบ่ว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยต่างประเทศนำเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่เวียดบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ช่องใต้ช่องเหนืออยู่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอามื้อนี้ก็สิมา อ่า มอบข่าวดีเนาะพี่น้องเนาะให้กับทาง อ่าเอ้ยจะเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะทางบ่เวียดเองก็ ถือว่าเป็นเทื่อที่สองเนาะพี่น้องเนาะได้อ่ารับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับ อ่าแม่คำใส อ่าลังสาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแม่คำใสลังสาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย รอบที่แล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ฝากเงินเนาะมาฝากทางบ่เวียดนะพี่น้องเอ้ยเอามาให้ ค่าข้าวต้มขนมนมเนยเนาะกับมา ทางน้องน้ำหวานเพิ่นพี่น้องเอ้ยเอาจังใดก็ขอบุญกับคุณแม่หลายๆเด้อที่ไว้เนื้อเชื่อใจกับทางบ่เวียดเนาะขอให้แม่ เฮ็ดเวียกเหตุการณ์เฮ็ดงานหยังขอให้ได้เงินดับเงินเดือนหลายๆเนาะอายุมั่นขวัญยืนพี่น้องเอ้ย แต่ว่า สิบ่เผาเฉลยจำนวนเงินเนาะพี่น้องเนาะรอบนี้ที่ถ้าเข้าไปเสื้อไผ่เอื้อยลาวหรือว่าให้พ่อพี่น้องรุ่นไปนำกันว่าสิเท่าใดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พี่น้องเนาะ
อ้าวเฮ็ดแต่เจาะบังแท้
ช่องเบิ่งเราได้ยันว่าเรายังบ่ทันนี่ได้เนาะ อ่าไปเดี๋ยวสวรรค์ไปล็อกแล้วบ่รถโตนน้ำเนี่ยเนาะอ่านี่ก็มากับสวรรค์เพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
มามาพี่น้องเอ้ยเป็นอยู่บ่จับไม้กันสั่นนะเบิ่งก่อนเนาะ อ่ายัง
ครั้งแรกเลยนี่
ยังครบอยู่บ่พี่น้องเอ้ย
โดนๆเทื่อหนึ่งเนาะ
อ่า ถือว่าปึกหนึงเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งอ่าเกินๆซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าว่าสิอยู่ในประมาณเท่าใดพี่น้องเอ้ย รุ่นเบิ่งแต่ว่าเป็นเงินบาทก็อาจจะบ่นักหน่วงปานใดเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นก็จำนวนหนึ่งเนาะ
อ่าจำนวนหนึ่งพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่า ไปพี่น้อง อ่าถูกเอ้ยเพิ่นมาแล้วบ่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มีฮอดหมูนมหมูน้อย โคตรโคแท้นะ คุณชื่อจะมาละบ่เนาะแม่น้องน้ำหวานนี่ เรือแม่น้องมังกรมาละบ่
มาแล้ว
มาเบิดเลย
มาแล้ว
อ่าโธ่ มาบัตรที่นี่คือตุ้ยอือลึงอ่างล่างอยู่นี่เมนอยู่บ่น้องมังกรนี่
แม่นค่ะ
ได้ชื่อใหม่แล้วประจักษ์อันนี้เนาะ อ่าเด้อเอาสบายดีเด้อไอ้จ้าเด้อเนาะสบายดีน้องน้ำหวานพี่น้องเอ้ย
โดยสบายดี
อ่า เด้อเป็นได้หึนแท้อันนี้ เบิ่งก่อนนะ ขี้เด็กเนี่ย
อืม
เนาะ
หากระปุกลง
นี่บ่มังกรน้อยนั่น
เลย
มังกรน้อยหวัดดีโอ้โทษจับมันได้นี่ โอ้
เพิ่นได้จากเดือนแล้วก็เอ้ย
จักเดือนแล้วก็เอ้ย
สองป่าย
สองเดือนปลายเนาะ
อ๋อสองเดือนกว่าเนาะ
สามสิบสี่เขาเลยจ้ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งตีน้อยก่อนมื้อนี้วันหยังก็
สามเดือน
ไม่เนี่ยมันวันเสาร์
วันเสาร์แม่นบ่
เลย
เลขเลขหยังมื้อนี้
บ่มีเลขเนาะแม่
เลขเวียดเนาะ มามามาคันอยากเดือนใหม่นะบอกเลขบอกเลข แอมแอม โอ้ยหุ่นเนอะ เนาะปอจักโลเลยเอ้ยนี่
ยัง บ่จากไปงวดน่ะก็
เอาพระ
สั่งเขาเจ้าขึ้นทั้งแม่แล้วเขาเจ้ามาบวกเอา
อืมอืมโอ้ยเออเดี๋ยวนี้ข
อ๋อ
เขาเจ้าไปบอกไปหาหมอมืองวดน่ะก็
เนียมเนาะ อ่า เป็นจังไดคือว่า ได้ยินเนาะบ่ได้มาหาหลายมื้อ
เมื่อข่อยอันนั้น เซียนหากล้องก่อนเด้อ
อ่าใช้ มืดบ่
มืดบ่
อ่าเอาเอา
มันมืดกับไปเตียงตัวนั้น
อ่าได้ได้อยู่ที่เนาะ
เพราะว่ามันอยากมัวๆนะแบบมันค่ำเลยนะแบบอยาก
อ่า
แม่นแล้วมันมืดจ้าเบิ่งมือ
อ่าก็ก็ก็บ่ติได้อยู่ดอกเนาะ
แม่นอยาก
อ่ามันมืด
แม่นว่าบ่ได้
มืดๆได้
มัวมัว
กับไปเตียงตัวนั้น
ปาโธ่ไม่ยังนะเอ้ย
หอกไก่
คอกไก่ปาโธ่บ่ได้มาหาหลาย
เลย
เอ้า หัวใช้กันแหละเปลี่ยนเตียงใหม่พี่น้องเอ้ย
อยากลุกไป
เป็นนี่เด้เนาะมือกล้องข่อยสิรอดอยู่ว่าเป็นตายอยู่ว่าชาวบ้าน
รอดอยู่
รอดอยู่เนาะ
ทีนี้มันมืดเนาะเพราะว่ามันค่ำไม่ได้แบบเวลา
อืม มืดพี่น้องเอ้ย
แมงวัน
เห็นแล้วไปยักอันนี้เนาะ
จังว่าหัดหยอกจ้าอ๋อจะน้ำอยู่นะ
เออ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  บ่ได้มืดปานใดเนาะ
แม่น
อ่าคือว่าได้ยินว่าได้รับข่าวดีบ่เรื่องเฮือนว่าซั่น ว่าสิมาแสดงความดีใจนำได้มื้อนี้
ยังบ่ได้ยิน
อ้าว คือได้ยินเพิ่นว่าว่าอ่าขออนุญาตนะพี่น้องเนาะได้ยินว่าทางอ่าแม่น้องน้ำหวานสิได้บ้านใหม่แล้วว่าซั่น
โอ้ยสาธุเลย
อ่า <laughs> นี่สิได้บ้านใหม่เฮือนงามว่ะ
สาธุแล้วบ่าวเวียดนะพอเดียวพาผลก็ขึ้นย่านอยู่กับลูก
เอ่อ อืมอยากได้อยู่บ่อยากได้อยู่บ่
ว่าถามว่าอยากได้ว่าก็ยาก <laughs> นี่ก็จักสิล้มทับแต่มือใด
อืมอยากได้อยู่ เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าวันแล้วพี่น้องเอ้ย
พาผลมาลูกก็โอ้โอยแม่พอเดียวลงนะลงอยู่เฉยได้บ่ลูกเอ้ย
อืม เด้อ
เถื่อกับพาผลมายามดึกยามดื่นเนาะจักสิหอบลูกหอบเต้าไปอยู่สิได
อ่า ฮ่านะพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังใดเนาะก็อยากให้เราได้อยู่พี่น้องเอ้ยก็คือว่าแหละ
ยากแล้วมันยากอ่ะ
หยอกแซวกันแหละเฮ็ดแนวใดใช่พี่น้อง
โดย
อ่าคือเฮือนก็คือว่าทางอาจารย์นะก็ได้รีวิวให้พ่อพี่น้องเบิ่งแล้วเนาะว่าเป็นจังได
โดย โดย
อ่าเฮือนชาติลานเป็ดเนี่ยมันไปกึ่งปึงกลางปางอยู่
โดย
เราพากันนอนอยู่ใช่เดี๋ยวถึงบ่ได้นอนอยู่ล่างคือเก่า
ถึง ถึง
อื
มาอยู่แล้วล่ะ
มอืมอืมอืม บัดโคกเป็ดโคกไก่เด้ทางผู้ใดเฮ็ดให้นะ
ทางว่าจันทร์
ทางอาจารย์คือเก่าอ๋อโทจักโตละไก่หั่น
โดย ไก่เพิ่นให้สิบห้า
สิบห้าโตไก่พันบ่
โดย ไก่ล้าน
โอ้ โดยโดยโดย อ่าโอ้ยน้องน้องมังกรน้อยพี่น้องเอ้ย
อืมฟูฟู
แต่ว่าโอ้เจ้าเอา เข่าอันนี้บ่ด้วยเข่าชื่อเอ้ยให้เพิ่นกินนี่
ข้าวกล้องนะ
เข่ากล้อง
โดย
บัดนุ่มเด้บัดนุ่มเด้
นมนี่ย้ำมากับนมแม่หากันไปรับจ้างดำน้ำบ่นี่
เออได้วันหนึ่งเท่าใดเพิ่นให้
วันเซนห้าเซนแปดหักไปน้ำหมูพวกนี้ได้เซนห้า
อืม โดย ได้แสนห้าแสนแปด
เลย
แล้วแต่เนาะแล้วแต่บางบางเจ้า
แล้วแต่บางคันบางบ้าน เลย
อืมบางเจ้าก็สองแสน
เลย
แต่ก็จักสิว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะลิ้นล้นเพื่อครอบครัวทั้งเอ้ยเพิ่นนี่ก็ได้
ไป ข้าวลูกก็สิบ่มีกินหากะน้องโมเข้ามามือนั้นน้องโมซื้อมาฝากน้องเพิ่นสองกล่อง
อืม เฮ้ย อืม
แล้วก็ทั้งข้าวลูกทั้งข้าวแม่พร้อมมาแล้ว
เนาะเนาะ เนาะ
มันจำเป็นแล้วว่ามื้อนี้
ทั้งเขา ลูกเขาแม่เนาะ
หวาน
ใครแน่เนาะแต่น้องน้ำหวานเพิ่นเอาน้องได้อะนะ
เลย
พี่น้องเอ้ย
เอาได้ก็เป็นห่วงนี่แหละสาวว่าเขียนอย่างโบกรถสองแถวมาพุ่นแล้วได้ก็ห้าสิบมัด
ว่า
อื
เลย
อ๋อทางเอื้อยไปดำนาไกลบ่
ม เก่งแน่น้องน้ำหวานเพิ่นนี่ก็
ขายทั้งคืออาจจะพล
อ๋อ
เนาะ
หมัวไปแม่ว่าเมื่อแม่หุย
เนาะ
อดอยู่ก่อนแล้วว่ะ
อืม
หมูพาลูกก้าครับเช่าได้ห้าสิบมัด
เนาะ
มัดตั้งสามพัน
อ๋อ
คือคือเว่าแหน่เนาะ
ก็ได้แสนห้าสิบ
เฮ็ดจังไดทั้งเอื้อยแล้วนี่ก็เว้าขออนุญาตนำทั้งลูกทั้งผัวก็เอากันมากก็อย่าห่างกันไปพี่น้องเอ้ยก็เดี๋ยวจี้แหละชีวิตแต่ละมื้อยามดำให้ดำนา
เลย
รับจ้างรับบายมาพอได้ซื้อมาพริกประเด็กเป็นนัวเนาะประกอบครอบครัวว่าซั่นซะ
เลย
อย่างเช่นนี่แหละเพิ่นผู้นี้แหละนี่น้องมังกรน้อยนี่ เออน้องมังกรน้อยกินข้าวข้าวกล้อง
ข้าวกล่อง
เออบัดนมนี่ช่วงนี้นี่พุ่นแน่แม่น้ำ
โดยโดย
อืมอืมอืม
นมกะแต่เช้า
เสียง
บ่แม่นสาวนวล
เออสาวนวล
แต่สาวนวลเข้ามาหาผู้ได้กล่องหนึง
อ๋อ เออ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  เนอะ อ่าตัวเนาะ
จะกินนม
เอาเป้าหมายแต่ละมื้อรับจ้างแต่ละมื้อนี่คืออยากได้เงินมาเฮ็ดหยังถามมึงก่อน
ถามว่า กินไปหากินเป็นวันเนี่ยซื้อในครอบครัว
อืมพอได้ ชื่อข้าวชื่อน้ำเนาะคือทั้งข้าวนี่ก็ได้ชื่อทั้งเอื้อยเรานี่
โดย โดยซื้อทั้งข้าว
ข้าวอยู่ข้าวกินนี่
ลูกทั้งข้าวแม่
อืม
เมื่อหาลุงไปขอน้ำแม่เฒ่านาย
เลย จนได้ไปขอเข้าแล้ว
ขอ
อ๋อ
หมดแล้วตั้งแต
ชอบชอบนึ่ง่เท่าไหร่นะเอ้ยชั่วโมงนี้
เขาเจ้าตักเป็นถ้วยเป็นอันนี้ให้กระซ้ำ
อืมบ่สมมุติว่า
บ่ซื้อบ่เป็นโลแล้วเขาเจ้าขายเป็นโลเขาคือ
ชื่อเป็นชอบนะ เนอะโลโลเท่าไหร่
จังหวะซื้อแต่ช่วงแรงแต่เดี๋ยวนี้ก็
เอ่อซื้อแต่ช่วงแรกพุ่น
เลย ก็กินข้าวพวกเขาก็แสนเบาต้าก็เขามาเวียดนี่แหละมัน
อืม เออยังยังอยู่บ่
หมดแล้ว
เกี้ยงแชะ
โดย
อาโก้พี่น้องเอ้ย
ก็มีไก่เข้ามาก็เอาเกลือไก่น้ำ
คือ อืม
แต่
กะบ่ได้มีอุปสรรคหยังติคือได้เป็ดได้ไก่หยังนี่เจ้าอยากปล่อยก็ได้ที่เอ้ยโดยยันไปไกลบ่
ปล่อยได้ ปล่อยอยู่ตอนแรงก็เอาเข้ามาเอาข้าวโพด
อืมปล่อยปล่อยแน่เนาะ
ปล่อยแน่กะเกลือแน่
ให้เพิ่นอยู่แบบซี่นี่มันอยากนักได้เอ้ยเจ้าสิได้เกลือทุกคาบทุกคาบ
เลย
บางเทื่อเกลือตอนเช้าผัด
สงขาบ ขาบแรง
อืม
เกลือก้อยห้ามให้
บางเทื่อเกลือตอนเช้าตอนแลงเนาะอ่าเทื่อละสองสาม
เลย
ถ้วยว่าพื้นเป็นห้ำก็สิบห้าโตเด้
แม่
ไล่ใส่ซะห้าโตต่อถ้วยเนาะ
เลย
ว้าทุก
ยุงนี่ได้แบบเวียด
พูดพูแท้อันนี้เนาะ
ตบอยู่แป๊กแป๊ก
พี่น้องเอ้ยเรื่องเขาเรื่องหยังกะ
หมดแล้วเขาจะ
อ่าเจ้ายังที่ได้อยู่เขานี่
ลงไปขอข้าวน้ำแม่เท่านายเพื่อนมือนะ
อืม เบิ่งดูลายมือนี่ด้วยจักว่ายังที่มีผู้ใหญ่อ่ะนี่จักเอามาเบิ่งมือน่ะ
ได้มือข่อยบ่
แม่นแม่นแม่นเจ้าสิมีผู้ใหญ่ชื่อเขาให้จักเบิ่งขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
อยากอายอยู่เลยหัก เล็บกาแห้งตื่มก็ไปดำนาแล้วมันก็ดำ
โอ้ยคือกันนั่นแหละเนาะ
ทางทางเส้นนี้นี่อ่าทางผ่านกายไปกายมานี่เนาะอันนี้นี่
เลย
แบบมันสวนกลับมาได้แบบมีอ่าอาจจะมีผู้ใหญ่ชื่อเขาให้นี่ไว้โดนได้เอ้ยเอ้ยนี่มีรถผู้ชื่อเขาให้นี่ เออ เดาเบิ่งชื่อเบิ่งลายไม้ลายมือนี่น้องน้ำหวานกันเบิ่ง ว้าอนาคตยังสิไปไกลอยู่นี่ มีหอดกระเป๋าเงินอีกอยู่นี่
สาธุแล้ว สาธุแล้วนะลูก
เนาะ
ขอให้มีแน่
อ่าเพื่อนนี่ก็เผลอๆยังสิได้ใหม่อยู่ซ้ำไปจักนี่เนาะ
สาธุแล้วบ่าวเว
เออ
พาฝนมาค่ะพี่ได้อุบมังอยู่กับลูกน้อย ยายมันสิหอบจ้องกับลูกน้อยลงมือไหนเด้เอ้ยน้องน้ำหวานนี่แหละ
เออ เป็นไงสาวันคืออยู่ว่า คืออยู่ว่าจะจับกล้องอ่าอ่าเอาเจ้าว่าได้ค่อยก็เชื่อใจเจ้าเนาะจักนาทีแล้วฉัน
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ สิบ
เออสิบนาทีเอา
ได้
มีแนวสิมาให้อ่าเอื้อยเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แต่ว่ากะให้เอื้อยเดาเดาบ่เนาะพี่น้องเนาะ อ่า พอแล้วกะเอาเว้าเลยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็คือทางบ่เหยียดเองก็ได้รับหน้าที่เนาะเป็นสะพานบุญให้กับ แม่คำใสลังสาเพิ่นคือเก่าเอ้ยอ่าผู้เก่าผู้ก่อนแหละเนาะผู้ที่เพิ่น อ่าฝากเงินมาให้ซื้อนมให้ทั้งน้องน้ำหวานเพิ่นชื่อกระต้มขนมมันแหละอ่าร้อยบาทนั่นรอบก่อนกับแม่เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เลย
อ่าแต่ว่ารอบนี้บาทนี้ โอ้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 ยเนาะอ่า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  เพิ่นอยู่โยกแม่บ่นี่ข่อยแล้วว่าเพิ่นสิให้ได้นี่
เพิ่นบ่เห็นแม่หมดมื้อเนาะ
อ่า อืม
ไอ้เอ้ยก็อุ้มไปหลัดเนี่ยมากินไปหลัดอยู่หน้าบ้าน
อ่า แต่ว่ามื้อนี้ก็ อ่าแม่เพิ่นก็ได้ฝากเงินเนาะพี่น้องเนาะมาให้บ่าวเวียดคือเก่าพี่น้องเอ้ยเอ้าว่าซั่นบ่าวเวียดเอ้ยเป็นสะพานบุญให้แม่แน่เด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอ้าทางบ่าวเวียดก็ยินดีเนาะเป็นสะพานบุญให้ครับ อ่าแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอบมุขขอบใจหลายๆที่ไว้เนื้อเชื่อใจกับทางบ่าวเวียดพี่น้องเอ้ยแต่ว่า มื้อนี้สิให้ทางอ่าเอ้ยจะเพิ่นเดาเบิ่งก่อนว่าสิเท่าใด
ว่าเดานี่ก็ยังคิดยากอยู่ได้ว่าเวียด
อ่า อ่าคิดยากบ่คิดยากก็อย่าใหญ่เดาเดาถือก็เอาให้เนาะเดาบ่ถือก็บ่ให้มื้อนี้
ให้น้องน้ำหวานมาได้บ่เนาะ
อ่าเดาเดาเบิ่งก่อนเนาะ
เพราะว่าเอ้ยเดาแล้วมื้อน่ะก็ได้ผิดพลาด
อ่าผิดพลาดก็อย่ามื้อนี้ก็เดามาอีกเนาะ
อ้าวน้องน้ำหวานก็ได้เนาะ
เนาะเปลี่ยนคนใหม่บ่ได้บ่
อ่า
แม่ว่ารถ
อ้าว ก่อนบ่าวเวียดยังบ่ทันได้
บ่ตาเพิ่นเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะใส่มือแบบอยู่แถววัดก็ยังบ่จักกดมันลืมบอกพี่น้องเลยเอ้า
อ้าว ข่อยข่อยก็บ่จักเนาะ
โตเรื่องเก่าเฮาบัดนี้
เลย
อ่าไผสิเดาไผสิเดา
อาบ่าวเวียดเว้าเฉลยเลยให้เดา
บ่ให้เดาก่อนหน่อยหนึงเนาะให้เอฟซี
อาเดา
ให้น้อง
เพิ่นลุ้นก่อนว่าสิถูกหรือบ่
บ่าวเวียดว่าอยากให้เดาว่าเท่าใด ในนั้นบ่
อ่าเป็นเงินน้องหลาย
เป็นเงินนะ
มื้อก่อนห้าร้อยมื้อนี้เท่าใด
เลย เดาดูลูก ห้าร้อยมือมือก่อนห้าร้อยเนาะ
<laughs> น้องเพิ่นก็ น้องเพิ่นก็บ่กล้าเว้าเนาะ
เลย ปึ๊บ
ความคิดของลูกว่าสิเดาเท่าใด
ติ๊กต๊อก เอาน้องนวานกับแม่
สิเดาขึ้นหรือเดา เดาสูงหรือเดาต่ำ อ่ะเดาเบิ้งอยากฮู้นี่เว้ารถ
เอาเอาเกินเกินให้ก่อนก็ได้
เว้าไว้ว่าดอก
เกินเกินให้ก่อนเด้อ
อาเกินเกิน
อ่าลื่น
แม่เดาผิดแล้วมือนะฮะ
ลื่นลื่นเก้า
ลืมเก่า
เลย อ่า
ลืมเก่านี่ก็จักเลย
บ่
ใกล้ๆก็ได้
พันหนึ่ง
พันหนึ่ง
ลืมเก่าก็สิว่าในนั้นเลย
เลยเอาโอเคเอ้ยถึกเนาะ
เลย เลย
เอาก็คือว่าพี่น้องเอ้ยรอบนี้เมเพิ่นก็ได้ฝากมาให้กับทาง อ่าบ่าวเวียดเนาะเป็นสะพานบุญให้หนึ่งพันสามร้อยบาทพี่น้องเอ้ยอีกสามร้อยบาทแม่เพิ่นให้เป็นค่าน้ำมึงน้ำมันของบ่าวเวียดเนาะเนี่ยขอขอบมุกขอบใจแม่หลายๆแต่ว่ากับมื้อนี้สิบ่ได้เอาเป็นเงินบาทเด้อ
เลย
ว่าทางบ่าวเวียดนะ เอาเป็นเงินกีบมาให้แต่ว่าเลขก็คือว่าแล้วมันก็มือขึ้นมือลง
เลย เลยกลับมาได้ว่า
เนาะแต่ว่า
แล้วแต่บ่าวเวียด
เนาะแต่ว่าคิดเห็นอยู่นะว่าทั้งเอื้อยมากก็อย่าเอาไปเป็นเงินกีบคือเก่า
เลย เลย
อ่าอย่างเช่นเงินรอบก่อนแหละทางบ่าวเวียดเองยังว่าโอ้คิดผิดแล้วที่เอาเงินบาทในเอื้อยเพิ่นว่าซั่นเพราะ
ลงไปเลข
อืมเพราะว่าไปแลกมันใช่หน่อยเด้มันเป็นใบร้อย
แม่น
อ่าว่ารอบนี้ก็เอ้าว่าซั่นตัดสินใจเอ้าเอาเป็นเงินกีบมาแล้ว
แต่มาแรกช่วงมันขึ้นนี่ได้สามแสนสี่สิบ
อืมสามแสนสี่สิบ
ห้าร้อยนะ เลย
โอ้ แต่ว่านี่มันก็พอดีหกแสนแปดเนาะ
เลย
อ่าแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็เว่าซ้ำนั่นแหละแต่ว่าทางน้องสิให้ อ่าซ้ำที่เคยแลก เจ็ดแสนสิบพันกีบ
เลย เลย
อ่าเจ็ดแสนสิบพันกีบเนาะพี่น้องเนาะบ่ลายยากันห้างดอกผู้นี้เบิ่งตะเวนตกลงตกลงเลย
มืดครึ้ อืม
มือตึ๊ดตือเนาะ
อืม
อ่าทุกเมนอยู่บ่นี่ หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปดอ้าวเมนบ่ <laughs> อ่า เจ็ดแสนเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งพันบาทต่อเจ็ดแสนกับสิบพันกีบมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
แม่น
เอาก็ถือว่า ทำหน้าที่นี้เนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่ามาฮอดมาถึงผู้โชคดีเป็นที่เรียบร้อยไผสิฮับบาทนี้ให้แม่หรือให้น้อง
ลูกสาวก็ได้
ลูกสาวก็ได้เนาะ อ่าเอาก็เป็นเงินของแม่
โดย
คำใสลังสาเด้อ
โดย
อ่าโด
ใจเด้อ
ยโดยเอาจังใดก็ให้ทั้งเอ้ยจะกับน้องน้ำหวานเนาะขอบบุญขอบคุณแม่คำใสลังสาเพิ่นเด้อเอ้ยเด้อ
โดย โดย
เนี่ยเพิ่นก็ตอนนี้ก็กำลังนั่งเบิ่งอยู่ดอกแม่เพิ่นก็คิดว่าฉันบ่เวียดสิเว้าแนวใดเด้ว่าฉันเนาะพี่น้องเนาะอ่าแต่ว่าผิดพลาดก็ต้องขอโทษนะแม่หลายๆ
หือหาบ่เวียดเอ้ย กะขอขอบคุณขอบคุณแม่
คำใสลังสา
คำใสแม่คำใสหลังหลังสา
โดย
กะ
เป็นอะไรเอ่ย มันต่ำๆเนี่ยบ่หาสิให้สู้กันฟังแต่บ่อยากว่าเนาะขอบุญขอบคุณแม่เพิ่นเด้อ
กะขอขอบคุณขอบคุณ ที่มีเมตตาปราณี ขอให้ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้พี่แม่คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้สมความปรารถนา สาธุ
สาธุเนาะเอาน้องน้ำหวานได้บ่อีล่ะ
ลูกก็พอลูกเนาะอ่ะเอาว่าลูก
เอ้ยจะน้ำตาซึมเลย จังใดเนาะก็เข้าใจเอ้ยเราอยู่ได้ดิ้นรนหาเงินแต่ละมื้อเนาะพี่น้องเนาะ
เอาว่าลูก
อ่ะน้องน้ำหวาน
แม่คำใส
โดยขอบคุญขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีที่มีเมตตาที่มอบเงินมาให้ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ร่ำขอให้รวยนะ
สาธุโอ้ยเป็นยังน้องอย่าให้แม่เนาะ พี่น้องเอ้ย เป็นยังไง
ลูกกะแค้น
เออ เป็นยังไงน้องล่ะให้เห็นยังอ่ะนะ
แค้นแล้วว่าว่าบ่เป็นแล้ว
อืมอย่าให้กวนเนาะ
เป็นอะไรพอนะเว้ย
เออเอาเงินมาให้บ่ได้มีให้ชูกันพัง ฮ่าก็เข้าใจเข้าใจเอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะสู้ๆคือว่าอ่อนแหละ
คิดมันต่ำกับชีวิต
อ่า เป็นจังไดเนาะ
เพื่อนน่ะจนบ่ได้เป็นญาติพี่น้องกับเฮา
อืม
แต่ก็ยังยังมีจิตใจดี
อืมอืมเนาะพี่น้องเอ้ย
ได้คิด น้ำตาไหลก็บ่เป็นอะไรพอนะเพื่อน
อืมก็บ่ติบ่ว่าเอ้ยก็เข้าใจความรู้สึกเข้าใจความรู้สึกเนาะอ่ามันตามใจว่าซั่นซะ เอ้าบัดนี้สิถามบัดนี้บ่ให้ให้เด้ออ่าเงินในจำนวนนี้เอื้อยสิเฮ็ดหยังบัดนี้
หาชื่อ สู่ในครอบครัวของผิดเกลือแป้งนัวเขาแน่นกันไป
อืมเสียงพริกปลาเด็กแป้งนัวเนาะ ฮ่าถามบางความรู้สึกน้องน้ำหวานเป็นยังไงอีหล่ะคือไง
ดีใจ
ดีใจเออบ่คิดแล้วเนาะ เอ่อถ้าจะเออ่ะผู้น้อยนี่ก็ให้น้ำอีกบ่อันนี้ อ้าวกูให้น้ำกันเบิดสามคนนี่ พูดดอกอันนี้ <laughs> อ่าเถอะพี่น้องเอ้ยก็บ่คิดแล้วว่า <laughs> นี่นะพี่น้องเนาะก็คือเคยเคยเห็นกันแล้วทั้งเอ้ยแล้วก็ผิดหวังมาหลายเนาะอ่าในชีวิตครอบครัวพี่น้องเอ้ย
เพื่อนจักเป็นคนมาที่ใช้จากใช้แต่ว่ายังมาดีจน
อ่า อ่าคือทั้งแม่เพิ่นผัดเนาะ
มาคิดแนวนี้ เพิ่นก็ยังมาสงสารป่านนี้
อืม เลย
ยืนเงินยืนคำแทนที่ว่าเฮาหาบ่ได้เป็นญาติพี่น้อง
อ่า
ซึ่งกันและกันเลยจังซี่นะ
เลย
มีความคิดในใจแบบนี้ก็เลยน้ำตาไหลแล้วก็บ่เป็นอะไร
อ่า ซึมเนาะก็ก็บ่ติและทั้ง
ตอนที่เฮาตกทุกข์ได้ยาก
บ่เวียดเองกับ เนาะพี่น้องเอ้ยทั้งน้องน้ำหวานบ่เคยเห็นน้องให้อีกเทื่อก็ให้สู้กันพังเว้ยเนาะ <laughs> เอาจังใดก็สู้ๆสู้ๆเนาะก็เป็นกำลังใจให้แม่เพิ่นก็เอาว่าซั่นบ่เวียดเอ้ย เอาเงินไปให้เพิ่นแน่ว่าซั่นเนาะพอได้ อ่าเพิ่นซื้อพริกปลาแดกแป้งนัวหรือซื้อนมซื้อข้าวให้ผู้น้อยๆแหละเนาะ
ผู้น้อยผู้ใหญ่บ่เวีย
เออผู้น้อยผู้ใหญ่ว่าซั่นจะนำกัน
เพราะว่าเขาแต่ก่อนหน้านี้ก็ได้ ทั้งเขาบ่เวียดทั้งเขาบ่ซ่าก็หมดไปแล้ว
โดย
ตั้งแต่อยู่ไผเนาะ
อ่า โดย
กะยางกะมาก็มีไก่มีกาแต่เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ให้เขา
เด้อ อืม
ก็เสียเอาหำกับเจ้า
โดย
มีผู้ใดเขาป้าหำแล้วก็
เสียเอาเนาะ
เอา เสียเอาก็ถือเช้าสามสิบ
อ่า โดย
ไปชื่อชอบอันนี้ก็แสนห้าสิบ
อืม
ชอบเขียวนะ
โดยแต่ว่าก็คือเว่าในเรื่องเขาก็น้องเบิ่งลายมือให้ได้ส่วนมากมันจะคิดอยู่ได้คันน้องได้เว้าแหละ
หา เอาสาธุ
บ่อยากพลาดนะ
สาธุตะบ่าเอ้ย
อืม บ่เวียดแห่งหนักอ่าเบิ่งลายมือซ้ำหนักเดาซ้ำเดาไปทั่วที่ทั่วแดนเฮือนแล้วยังสิได้ใหม่อีกพี่น้องเอ้ย
สาธุแล้ว สาธุ
คือเบิ่งให้ข่อยแน่ว่าข่อยสิได้เงิน
เบิ่งเจ้านี่
ขอให้เป็น
ลายมือ โอ้ยนับมือเฮงเช่ดำแต่ให้แต่หน้าอันนี้นะ <laughs> ทำยังใช้รถอยู่เด้อเจ้าเด้อยังใช้รถอยู่
โอ้ยสาธุให้ข่อย
อ่า
เนาะ
ได้อะ
รถขาดอง
บ่ข่อยได้ข่อย
เออยังใช้อยู่รถใหญ่ก็เนาะดูไปดูมาก็เดียวก็ได้เองละ
อยากได้รถใหญ่
อ่ารถใหญ่รถยังนะ
ดำนากับบ่ว่าแล้วเนาะเจ้า
อืม
แม่น ดำนาก็ได้รถใหญ่น้ำกะ ดำนากับบ่เมื่อย
เนาะ
แม่น เมื่อยก็มีความอด
อ่ากับบางเทื่อก็เว้ากันนะกับเมียเอ้ยอ้าโทษว่าที่แล้วหนูเฮยว่าพาลูกพาเต้าอ่ามาบ้าน พากันขึ้นมาดำน้ำมันฝนตก จิตใจชีวิตโอ้ยว่าป่านนี้ยังบ่มีอย่างเป็นของเจ้าของอยู่เหลือใจเด้
ในนั่นแหละอันเถื่อหำ
อืม
พาลูกแข่งคน
นี่
พาลูกแข่งฝนตากลมตากแรง
เถื่อคิด เพิ่นให้หยังเลยก็ให้
อืมอันอันนี้ก็คือกันได้เลยนี่อันนี้ก็เสียงที่ได้กลับลงเมื่อบ้านพุ่นนะขี่จักรสองคนกับเมียเว้ากันมาจุดทาง โอ้ยมื้อใดเด้ว่าฉันสิมีรถใหญ่คือเพิ่นพอไปใช้มาใช้สะดวกสบาย
คิดเนี่ย
อ่า อย่างเช่นโทรศัพท์กับ นี่คือกันแล้วนี่ว้าวโอ้ยว่าโทรศัพท์กับ คือถ่ายคลิปนี่ยังบ่ตัดจะคลิปยังไงเออ โทษโทษไว้หั่นแหละเห็นอะไรแต่มันเครื่องเดียวว่าซั่นจะอยากมอบงานก็คิดเห็นอยู่คือทั้งเอื้อยบัด
ลูกอยากได้จนบ่ได้โทรศัพท์สัมผัสกะ
อืม หน่อย
ลูกอยากเบิ่งนี่คือจะผงสัมผัสเนี่ยก็เงี้ยงใส่น้ำมูจังซี่แหละ
<laughs> หน่อย
ก็คิดแบบบ่าวเวียดเว้าในชีวิตกับ
เออคิดคิดหลายคิดหลายน้องโอ้ยว่าจักสิว่าคือกันเนาะ <sighs> จังใดก็สู้ๆคือว่าหั่นแหละเอ้ย <laughs> ฮ่าโธ่เอาโอเคใช่จะได้กลับบ้านเรื่อยๆเด้อ ว่ามันก็ค่ำมืดตื่นตาแล้วเนาะ
อย่างเนาะขี่รถจักรเนาะ
อ่า รถจักรมอไซค์ซับ
รถจักรทั้งยุงอยู่ในเฮือนแม่นอีกอย่างก็ยันว่าทางเอื้อยแบบพื้นไผกับมันใบมีค่ะพื้นไผกันบุเป็นหมอไผ
โอ้ยแม่นแล้วจะเอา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  เออ โดยโดยเอาโอเคจะเอื้อย
ได้แต่เขาได้ใต้โคม
โดยเอาสบายดีเด้อฉันเด้อสบายดีสบายดี
โดยสบาย
น้องเอ้ยป๊าดโธ่เมื่อกี้นี่บ่เวียดเองก็บ่คิดบ่พันนะพี่น้องเนาะว่า <laughs> ทั้งเอื้อยแล้วสิขนาดนั้นพี่น้องเอ้ยเอาถ้าหากว่าเนาะผิดพลาดประการใดทั้งบ่เวียดเองก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัยน้ำลายๆเนาะพี่น้องเนาะเอาก่อนอื่นเบิดทั้งบ่เวียดเองก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณเนาะทั้งแม่คำใสร่างสายหลายๆเด้อที่ไว้เนื้อเชื่อใจเนาะให้ทางบ่เวียดเป็นสะพานบุญให้เนาะและให้ค่าน้ำเมืองน้ำมัน บ่เวียดนำพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณแม่หลายๆขอให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานอิหยังก็ขอให้ได้เงินดับเงินเดือนหลายๆเนาะพี่น้องเนาะทางนี้ก็จนเกิดพี่น้องเอ้ยเอาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เด้อสาธุพี่น้องเอ้ยเอาสำหรับคลิปนี้คือใช่ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเอาสบายดีพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย